มาสุงค่า มีพี่น้องย้อนมา อ่านในลอง ซุนบู เมื่อว่าเมื่อสิ้นก็อ่านกะ ลองซุนบูสิบสาม อ่าเป็นห้องว่ากลยุทธ์ สิบสาม ปองว่าลายนะลาย อันซุนบูเฮ็ดไว้ เป็นห้องว่าตำราในก็ห้อง นะว่ากำไตเขาว่า พื้นปีพื้นจ้ำในก็ไรนะ นะว่าพื้นปีพื้นจ้ำในก็แม่นเพราะว่าเขาว่าตำรา ตำราซุนบู สิบสามข้อ ตำราซุนบูสิบสามข้อนี่มันเป็น เป็นความหลีค่ะนะเป็นความหลี ปุนตาเจ้าตื้อ ใน ภาวะจัดปานก้นเฮาในแต่ได้มออยู่มอเศร้ามอเฮ็ดมอสร้างมอคึงมอปอง ลองลักแหลมแซมกาปุนตะตัวพอตัวมันค่ะ ลูกอ่อนก้นดง ถูกเลจากอ่านอมซบกูก็กูก้นค่ะเนาะ อ่าความไทยได้เขาห้องว่าตำราซุนบู สิบสามข้อ นะตำราในก็ปอกำไทยเขาก็ว่าผืนเปผืนจ้ำนั่นน่ะนะผืนเปผืนจ้ำ ซุนบูสิบสามข้อ ใน ข้อความสิบสามข้อ ปอเฮามาแจก เพ อาทิตย์ปีมันย่อยย่อยแย้มแย้ม เตไลแทง สามสิบหกข้อนะ เตมีแทงสามสิบหกข้อ ลูกตีสิบสามข้อ เตมาแจกเพเฮาไลสามสิบหกข้อ เมื่อในก็เปิดมันนำนะสามสิบหกข้อ เตเอามา ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามสามค่ะ แต่เอามาข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามสาม แต่ข้อนี้ เป็นความใต้เฮาเป็นดิกใต้เฮาค่ะเนาะ ข้อที่หนึ่ง ปิก ต้องผ้า คามปังลาย อ่าปิกต้องผ้าคามปังลายอันในกามกลกูปอกอะ ปิกต้องผ้า คามน้ำปังลาย มันป่องว่า ต้องผ้า ป่องว่าเจ้ามุญยคนอคำนั่นค่ะ ต้องผ้าในป่องว่าเจ้ามุญยคนอคำนะ ปิกต้องผ้า คำน้ำปังลาย นะ ปิกผ้าคำปังลายในก็ได้นะ ปิกผ้าคำน้ำปังลายในก็ได้ ป่องว่า น้ำปังลายซ้ำป่องว่าก้นเมืองค่ะ น้ำปังลายเนี่ยป่องว่าก้นเมือง ต้องผ้าซ้ำป่องว่าคนอคำ ปิกต้องผ้าคำน้ำปังลาย มันป่องว่าการนั้นเฮาคาเตเฮ็ดสร้างใน นะเหมือนก้นคำน้ำปังลายครับคำน้ำปังลายก็อ่ำใจง่ายๆนะแต่มีลองกีดข้องแต่มีลองกีดขวางลายสำลายปึงในคำน้ำปังลายกันนั้นอ่ำใจลองง่ายก็เพราะฉะนั้นแหละแต่ได้ปิกหูพามตาเฮากนเมืองซ้ำปออ่ำจางล่ามไหลในห้องว่าปิกผ้าคำน้ำปังไหลนะปิกผ้าคำปังไหลแค่เนาะข้อที่หนึ่งปังไหลก็ปังว่าก้นเมืองผ้าก็ปังว่าคนเอาคำน่ะปิกผ้าคำปังไหลข้อที่สองล้อมจุมโว้ยจอยจุมเจ้านะความไทยแต่เขาห้องว่าล้อมโว้ยช่วยเจ้าล้อมโว้ยช่วยเจ้ามันก็ปองว่าล้อมจุ่มโว้ยจอยจุ่มเจ้าซึกในมันมีสองจุ่มจุ่มหนึ่งเป็นจุ่มโว้ยจุ่มหนึ่งเป็นจุ่มเจ้าล้อมจุ่มโว้ยจอยจุ่มเจ้าอธิเปงปองว่าเมื่อยันสูมีแห้งใหญ่นั่นเฮาอ่ำโลกว่าตึกปอว่ายันสูในแห้งเขาใหญ่นั้นเนี่ยเฮาอ่ำโลกว่าสู้เขาซื้อหน้าต่อหน้าต่อตาเฮาอ่ำโลกว่าตึกมันมันแห้งใหญ่เลยเฮาเฮาโลหาตีอ่อนอ่อนมันเฮาโลหาตีตียำมันเฮกว่ามังตียำมันกว่ามังตีอ่อนอ่อนมันน่ะเฮาตีได้เป้มันเมื่อนังในสามจุ่มนั่นโอนเซลมีซึกเจ็ดแสนซ้ำกว่าซึมหากว่าซึมกว่ากว่าตึกโจโฉเนี่ยโจโฉเนี่ยมีซึกสี่หมื่นไงสี่หมื่นซ้ำเป้เจ็ดแสนนะนะคนซึกสี่หมื่นนั่นเป้จุ่มมันมีเจ็ดแสนนั่นก็เปิดเป็นหู้จุดอ่อนมันอ่ะจุดอ่อนมันเฮ็ดสังแลหู้ในภายภายก้นนั้นมีสี่หมื่นนั่นภายโจโฉเขานั่นกว่าจุดแปดตีไว้ตั้งกินตั้งย่ำของอ้นเชลนั่นเพราะว่าจุดแปดเอาในก็ปล่อยตึกตีเป็นว่าปล่อยตึกโกโตวะจึงจุ่มมีเจ็ดหมื่นอ่ำจะจุ่มในมีเจ็ดแสนจุ่มจะมีสี่หมื่นจุ่มมันมีแห้งสี่หมื่นนั่นเป้เจ็ดแสนกว่าในขณะเป็นว่าภายหนึ่งแห้งใหญ่ภายหนึ่งแห้งเล็กตึกกันมันเจ้าปิญญาให้เป้กันเฮาอย่าไปชูนะคนมีแห้งใหญ่เฮาโลหาที่จุดอ่อนมันกว่ามังที่นั้นเฮาแต่เลยเป้มันง่ายๆนะครับล้อมไว้ช่วยเจ้าปอเปิ้นแห้งใหญ่เฮาอย่าไปกระตึกซื้อนะเฮาโลกว่าห้ำที่อันที่ย้ำมันอ่ะที่จุดอ่อนมันอ่ะนะที่อ่อนเอเขานะข้อที่สองพอเฮาข้อที่สองเนี่ยเฮาก็เฮ็ดตีญาตีอ่อนมันนะพอเฮาญาตีอ่อนๆมันเฮาได้ตึกให้เขาลู่เลี้ยวแตกย้ายกะพ่งเลี้ยวกะทั้งหมดอ่ะ พอเฮาหันตีอ่อนๆยันสุ ข้อที่สาม ยิ้มมือคาก้นเนาะ ยิ้มมือคาก้น อันนั้นก็ ยิ้มหลับคาก้น อันนั้นก็ ยิ้มแล้วคาก้นไหนก็แหละ ยันสูเนี่ย พอเฮาเคยเฮิงตาย เฮา เฮาใครเอาตายเฮาเจอต่างก็เอาตายเป็ด อ่าวางแผนให้ต่างก็เอามันตายเป็ด ในเปิดห้องว่า ยิ้มหลับคาก้นอันนั้นก็ยิ้มมือคาก้น นะยิ้มมือคาแหมก้น ในข้อที่สาม ยิ้มมือต่างก็แหมตายเพชรผู้เขียนเท่านั้นน่ะนะ ข้อที่สี่ เป้าไก่มาขำคึ้มเนี่ยว่า เป้าไก่มาขำคึ้ม มันปองว่า ห่างแห้งไว้ เอ็นแห้งเฮาดีๆ สู้หอมแห้งเฮาไว้ หอมแห้งเฮาไว้อยู่นิ่มๆอยู่ลีๆพอเฮาหัน ล็อก อันเตเป้เย้าในเฮาจังไปจัดการแบดยันชูเฮามันมวยแบดกำเดียว ในเปิดห้องว่า ข้อที่สี่ เป้าไก่มาขำคึ้มเนี่ยว่า มันจึงก้นกากลางกลางไก่ในเถื่อนน่ะเพราะไก่บ้างมาขำคึ้มก็เอากินเลยอ่ะนั่นน่ะนะ ข้อที่ห้า ตกจาน ยาไม่การจอมปุงนะ ตกจาน ยาไม่การจอมปุง มันป้องว่า เมื่อยานชู ลู่แล้ว เมื่อยานชูอ่อนแอ เมื่อยานชูลู่ซุ่ม เฮาซ้ำกัด ตาปันมันแทง นะเฮากัดตาปันมันแทงเฮามันมวย มวยหายไววัดกว่านั่น นั่นน่ะเปิ้นห้องว่า ข้อที่ห้า ตกจานยาไม่การจอมเปาะนะตกจานยาไม่การจอมปุง ข้อที่ห้า กำในข้อที่หก หลอกไผ่ไส้ เข้าซิมไผ่ขวา นะ ข้อที่หก หลอกไผ่ไส้เข้าซิมไผ่ขวา มันบอกว่า หยอกผู้เข็น ให้เขากวัง ให้เขาทางพิษ ให้เขาวนพิษ ให้เขา วางแผนอำถูก หยอกตั้งซ้าย ซิมตั้งขวา ป้อยันสู่กวางอ่ะ เขาอ่ำล่ำไรเขาเตตึกตั้งไหลเขาเตซิมตั้งไหล เขาเตตึกยันสู่เขาโหลหยอกไผ่ซ้าย ซิมไผ่ขวา นะ หยอกไผ่ซิมไผ่ ในเป็นข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ปันน้ำเฮาเป็นโตนะปันน้ำเฮาเป็นโตข้อที่เจ็ดมันบอกว่าลัดกำอ่ำจื้ออ่ำเจอลัดกำอันอ่ำอ่ำแม่นโป้ใส่เอาตั้งเอาตั้งพิษโป้ใส่กองหยอกแหลนให้เป็นยุ่มพิษลาดแหลนให้เป็นยุ่มปล่อยเข่าแหลนให้เป็นยุ่มเฮวและเข่าหบซิมนะอันในเป็นห้องว่าข้อที่เจ็ดปันน้ำให้เป็นโตข้อที่แปดข้อที่แปดเนี่ยรูปหลังมังนะลาตั้งห้องกระป๋องตั้งจานว่าเฮาเตกว่าตั้งห้องแต่ว่าเฮากะตั้งจานว่าเฮาเตเฮ็ดตั้งห้องแต่เฮาเฮ็ดตั้งจานตึกตีหนึ่งซิมตีหนึ่งนะตีตึกเนี่ยเป็นตึกตีแต่ว่าอันเฮาซิมตีเต็มกับซิมตีหนึ่งนะในเปิ้นห้องว่ารูปหลังมังนะข้อที่เก้านั่งต้วยสือสองตัวคบกันนะอำนั้นก็นั่งต้วยไก่สองตัวต่อกันเพราะว่าไก่สองตัวป้องต่อกันตั้งสองไผ่แห้งมันก็โอนนกขังล่อนกหุ่งก็กินได้ทั้งสองตัวนะอันนี้บอกว่าพอเปิ้นสองไผ่ตึกกันมังกันเขาก็เปิดตัวไผ่เลยเขากินไรเขาก็กินซิมเบ็ดกวาดล่างเป็ดเธอมันไรไรง่ายๆอันนั้นก็กินไปตั้งสองไผ่ซิมไปตั้งสองไผ่ในเปิดห้องว่านั่งต้วยเสือคบกันอันนั้นก็นั่งต้วยไก่ต่อกันเป็นข้อที่เก้าในข้อที่สิบน้ำพึงตาคมแล้วเนื้อแค้วเสียบปลายหอกยุ่มเตอคมแล้วยุ่มเตอคงเตอคมหอกปองว่าต่อหน้ากันเนี่ยลัดต่อดีๆตั้งนาเนี่ยลัดต่อดีๆลับหลำลับหลังซ้ำเฮ็ดกดลับหลังซ้ำใจกดนะต่อหน้าลาดหลีลับหลังเฮ็ดกดนะให้เป็นข้อที่สิบข้อที่สิบเอ็ดตัวตายตัวเต้นตัวตายตัวเต้นอันนี้ปองว่าปุนตาเตจอยเจ้ามุญยคนคำเฮาซึกเฮาก็ซึกขำย่อมตายซึกขำตายตายต่างเฮาคนคำนั้นหลอดกว่าอย่าให้คนคำตาย ตีป่องมันป่องว่า สังว่าเฮาเตกวัดซิมตับเปิ้นเฮาเตกัดตึกเฮติติ เฮาอ่อยเยอะ เฮายันสู้ หันว่าเฮาเนี่ยมีน้ำมีน้ำยามีน้ำกัด นะเพราะเขายุ่ม สร้างแพบเฮาเมื่อเลย เขาก็ เขาหุบซิมเขาเลยเมื่อนั้น ปุนตะ เฮาเฮาเลยอ่องเป้เขา เลยเฮ็ดก้อย นะในเป็นข้อที่สิบเอ็ด ตัวตายตัวเต้น ข้อที่สิบสอง พายเฮอลองจอมน้ำ พายเฮอ ลองจอมน้ำนะปองว่าพอหันมี ตื้อตัง พอหันมีตื้อตัง เล็กเล็กน้อยๆอิดอ่อนอิดอ่อนก้อยก็อย่าไปปันดูดเป็ดไหล เฮอวักเต้าเอาเฮอไรนะ เฮอเต้าเอาวักเอาเฮอไร เปิ้นกำไตว่าพอสร้างแมบลิ้นจักเฮอไรนั่นน่ะ อ่าพายเฮอลองจอมน้ำในแต่ปังว่า เปิดโดยพอมีตื้อตัง อย่าปันมันดุดหลายๆวักเต้าเอาเฮอมาเป็นพรดีเฮาเฮอไร อันในข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสาม แหวกยาแห้งแหวกเยื่อแห้งเฮองูตื่น พอเฮาเต่งเยื่อแห้งชาชาในงูตื่น แหวกเยื่อแห้งเฮองูตื่น มันปองว่า ยานชูในเป็นก้อเหลอยานชูในมีกะเหลอยานชูแป๊บไปตีเหลอ เฮาหยอกเฮาเฮาหันโตมันไก นะ เฮาเฮาหันโตมัน พอหันโตยานชู พุดออกมา เฮาก็ จัดการเป็ดนะจัดการเป็ดกำเดียว แทงแทงคอหนึ่งก็ ใน อย่าไปแบกเยอะแห้งปันงูตื่นแน่ ที่ปองแทงคองก็ว่า กวนเฮาเนี่ยอย่าไปอยู่เมากินมัง อย่าไปอยู่ลมล้ำ อย่าไปทางเล็กเปิ้น อย่าไปสร้างแพบเปิ้น อย่าไปเซ่เปิ้น อย่าไปกึ่งกั้ง นะลองเลยก็อย่าไปกึ่งกั้ง โลเลยมีสติวิริยะ รอบขอบไว้ก่อน นะโลเลยมีสติวิริยะรอบขอบไว้กูขิงกูย้ำ นะ พองูตื่นมาให้เฮา แตบคอมาอะไรกันเดียวนะเพราะว่างูเนี่ยมันมีมีก้องมียางเหมือนกันนะ พอเขาตันแตบมันมันก็ซักเขาตายเหมือนกันนะนะ ในเป็น ข้อที่สิบสาม ข้อที่สิบสี่ ยิ้มโตตาย ขึ้น สร้างเจอ นะยิ้มตัวตายขึ้นสร้างใจ ปองว่า สั่งว่าก้นก้อนหนึ่งตายกะ เขาก็เอาก้นก้อนหนึ่งมาแตน หลอกพามตา เฮาหยอกยันชูมาจำ เฮาเป็นตีสนใจยันชูเฮาเฮาจังกินได้ยันชูง่ายๆหกสิบแปดยันชูไรนั่นก้อย ข้อที่สิบสี่ ข้อที่สิบห้า หยอกเสือออกถ้ำ นะหยอกเสือออกถ้ำ เสืออยู่ในถ้ำหยอกให้ออกถ้ำนะ พองออกถ้ำมาก็จัดการกำเดียวนะ ยันชูในมีก็เลย ยันชูในเป็นก็เลยเป็นเผอ เฮาโลเฮ็ดถึง อ่าเฮ็ดถึงปอมา เฮ็ดถึงปอออกมาพอหันก็จะได้ จัดการมันกำเดียวนั่นกะ เป็นว่าหยอกเสือออกถ้ำ ข้อที่สิบหก ปล่อยให้ ผู้เข็น ลงตูลืมคิง เย้า ก่อยยับเอากับจัดการเป็ด ปล่อยให้ยันชูลงตูลืมคิง เย้าก่อยจัดการมันเป็ดนะข้อที่สิบหก ยับเอาตายเป็ดนั่นกะ ข้อที่สิบเจ็ด เอา ก้อนหิน แลกแสงเขียวนะวะ เอาก้อนหินแลกแสงเขียว มันบอกว่า เฮาเอา ตั้งกิน เอาเหยื่อ เล็ก อิดอิดออดออด กว่าปันมันกิน กว่ายืนกับปันมัน กามมาในเป็นว่าทองมินยาจุน พอเฮาคาไรอันใหญ่ๆเฮาหลุดจุนอันเล็กๆพอเฮาคาไรหนึ่งเหงเฮาหลุดจุนหนึ่งปาก นะ อันในเฮาเอาก้อนหิน กว่าแลกก้อนแสงเขียว เฮาเอาอันเล็กๆกว่าแลกอันใหญ่ๆ นะ พอเฮาคาไร พอเฮาคาไรปลาลงตัวใหญ่ๆเฮาก็เอาปลาเล็กกับเวทเอานะ มาจากนั้นนะ พอเฮาคาไรปลาตัวใหญ่เฮาเอาปลาเล็กกับเวทเอา เอาตึกเลินกับเวทเอา นะ ในปองว่า เอาก้อนหิน แลกแสงเขียวก้อนใหญ่ๆข้อที่สิบเจ็ดนะ ข้อที่สิบแปด ยอบจน เฮายอบโหนะ นะ ยอบจนเฮายอบโหนะ อันนี้ปองว่า พอเป็นงูเนี่ยนะพอเป็นงูเนี่ยพอเขาแทบก็โหงปุดนะ มันก็ผู้จัดตั้งกว่าวะ นะ โตนั่นมีอติเปหังอะ โต หางจะเนี่ย เมียตึกเปียพอเขาหันงูหลงในเขาเต็บก็โหงปุดเป็ดกว่านะอาติเปงบอกว่าฉะนั้นที่ปองปองว่ายอบจนยอบโหนะเพราะเป็นก้นจนเขาก็กะยอบโหนาเขาอันตะเปมันในมันหมอยสังวะพอยอบเลยโหนายก็แหละนะเพราะเป็นโหซึกเพราะเป็นเพราะเป็นโปซึกนะในก็ก็ก็เขาเอาโปซึกนั่นตายแต่เปงก็จังให้สังเอาในในสามจุ่มในในสามจุ่มในเป็นเฮ็ดแนวอ่าตังโตตังโตในเป็นก้นเมือกหลงเปิ้นก็เอาไม่ยิ่งกับอ่อยเอาไม่ยิ่งกับหยอกเฮียเลยแหมเป็ดแหมตายเป็ดตังโตพอตังโตตายก็แต่เปมีเป็นสองแสนเนี่ยกระจักกระจายหมดนั่นน่ะเปิ้นเฮ็ดนี่ในสามจุ่มนั่นจับจับโจรจับโหนาเนี่ยว่าโจรในปัญญาไปโหนาเขาอ่ะแต่เปงก็กระจักกระจายอ่ะพงพงพงกับก็ฮุกก็ตังอ่ะมันปองว่าพอเฮาเตเฮาจุ่มแล้วจุ่มหนึ่งดูแล้วเนี่ยกอยกันเนี่ยเฮารู้จัดการแบบโหนาโหนาใหญ่เฮามันกอยกันนะพอแหมแหมเต็ดแหมแบบโหนาใหญ่เขาเอาแต่เปงก็เตพงปิวอ่าแล้วกว่าหังเผิงมันอ่ะอ่าคำพองก็เมื่อเฮินคำพองก็กว่าก็คู่ก็ตั้งเป็ดนะมุกจุ่มก็รู้เดียวกว่าในปนองว่ายอบจนหรืออะไรยอบโหนาเนี่ยว่าข้อที่สิบแปดอ่าเนื้อสามจุ่มในเหมือนตังตู้เหมือนดิโป้เขาจะเนี่ยนะเป็นจัดการโหนางเป็ดเนาะคำในข้อที่สิบเก้าตัดไผ่ตีตนลมนะว่ารับไผ่บอดไผ่เนี่ยบอดตีตนลมมันปองว่าพอเขามีปริศนาปัญหาสังก็เยอะเฮาโลรับตีตนต่อมันนะเฮาโลหาตีเตมันเห็นรับไผ่ตีตนต่อมันเฮาหู้ตีเตมันเห็นก็รับตีนั่นเหมือนเฮาเตสันเอาลื่นพื้นออกแต่กลมอนั่นนะพอไผ่ไหม้พอเฮาหุงข้าวหุงพักนะลื่นพื้นนั่นสันออกแต่กลมอนั่นพอเฮารับตีลื่นพื้นก็มันก็รับละนะเป็นว่าตัดไผ่แต่ต้นลมพอเฮาแก้ปัญหาสังก็เยอะเฮาโหลหู้ตีต้นต่อมันเฮาก็แก้ให้แม่นตีมันมันได้รับไรข้อที่สาวลักแหลกเสาเนี่ยว่าลักแหลกเสาเสาเฮินเนี่ยเสาจอมเนี่ยอำนั้นก็กำแทงคองปิกผ้าเป็นเลินเป็นลาวเป็นตาวันมันปองว่าอันในปุนตานาการเฮาเตอ่องนาการใหญ่การลงเตอ่องนั่นเอาอันเอาอันปลอมและอันเตะนะเอาข่าวปลอม แกงเป็นข่าวเตะ เอาลองปลอมลองแก๊ก เป็นลองเตะลองว่า บุญตานาการตีอ่อง อันในเปิดห้องว่า ปิกผ้า นะปิกผ้าแหลกเหลือนแหลกเหลาเนี่ยว่า ข้อที่สาวเอ็ด ซักแตนล็อกครับนะซักแตน ซักแตนล็อกครับ อันนี้ ว่าพอใครหู้ในโลกตุ้ยหนัง อ่าวิดีโอซุนปิงนะซุนปิง ซุนปิง เทศเนนั่นน่ะ จักกะแตนล็อกครับ อ่ำใจก้นยอง อ่ำใจก้นยองแกงเฮ็ดเป็นก้นยอง นะ ตั้งใจป่นได้ ในมือก้นให้กะเป็นห้องว่าจักกะแตนล็อกครับ พอเขาเคยป้นออกในมือก้นเมือกก้นเดิงนั่น เขาใจก้นยองเขาก็แกงเป็นก้นยอง เฮ็ดเหมือนก้นยองให้เหมือนได้เต้ๆน่ะ ชุนปิงเนี่ยกินขี้หมูก็กินอ่ะ นอนจอมตังก็นอนแกงเป็นเฮ็ดแกงเป็นก้นยอง จักกะแตนดอกครับ อ่าอยู่ไว้เหมือนเก่า ก้อยกะเอาต่างอันแต้นไว้ ก้นโตเตเนี่ยออกป้นก่อนเลย ลีๆงามๆจักกะแตนดอกครับ กำในคอที่เศร้าสอง ปิกเฮิน ป้อแมว นะปิกเฮินป้อแมว ปิกคอกป้อไก่ ในก็ไร นะ ปิกปิกคอกป้อไก่ปิกคอกป้อแมว อันนี้ก็พอเขาติลัดถึงลองยันสู่ในก็เขาก็แวงแวงไว้ตับยันสู่ พอแวงไว้ดีๆก็ แฮดเป็ดเขานำตั้งกินมันนำไรกินอ่ะเขานำตั้งกินก็ไม่ได้กินนำก็ไม่ได้กินเขาก็ไม่ได้กิน นะ พอแฮดหึงมาก็ <coughs> อื้อปอน่ะพออื้อปอก็ตุกข้าพอตุกข้าก็มีแห้งเจอ เขาก็เข้าเหยียบปันมันแทงนะ พอเขาเขาเหยียบปันมันแทงก็ เป้งหึ่นหึ่นเหมือนหน้ากองก็เดียวนะ อันในเปิดห้องว่า ปิกพัดตูตีแมวนะอันนั้นก็ปิกคอกป้อไก่ ป้องอยู่ในคอกไอ้ป้อเห็นก็เลยนั่นรอดกลางแล้วปิกพัดตูไปแล้วล่ะ เนี่ยข้อที่เศร้าสอง ข้อที่เศร้าสาม จุ่มมันอยู่ไกล นะเฮ็ดได้ก็ จุ่มมันอยู่ไกล ผุยหน้าซึกจุ่มมันอยู่จำ นะเปิ้นว่า หักตีไก่ ป้อตีจำเนี่ยว่านะ หักตีไก่ป้อตีจำ อันนี้ได้ปองว่า จุ่มไตก็ มันปองว่าลีต่อจุ่มอันอยู่ไกล แล้วก็ตึกจุ่มมันอยู่จำเฮา เนี่ยเปิ้นห้องว่า หักก็อยู่ไกล ตีก็อยู่จำ ในข้อที่สาม กำในขึ้นว่าขึ้นเงาขึ้น กำในเต็มสร้างล่างอ่ะนะมันสร้างล่างมันลัดในที่ปองอ่ะได้ลัด หกคองอ่ะไก เศร้าสามข้อนี่ว่าคืออะไรในรัฐจังนั้นไงข้อที่หนึ่งปิกผ้าคำปังลายนะปิกผ้าคำปังลายข้อที่หนึ่งข้อที่สองล้อมจุ่มว้ยจอยจุ่มเจ้าข้อที่สองข้อที่สามยิ้มมือเปิ้นคายันสู่เฮานะกำไทยได้เปิ้นฮ้องว่ายิ้มหลาบฆ่าคนยิ้มแล้วคาก้นนะครับยิ้มมือเปิ้นคายันสู่ข้อที่สี่เปิ้ไก่มาขำคึมนะห่างแฮนไว้เปิ้ไก่มาขำได้กินนะนะเปิ้ไก่มาขำแห้วขำคึมข้อที่ห้าตกซานยาไม่การจอมปุงนะข้อที่หกหยอกไผ่ซ้ายซิมไผ่ขวาข้อที่เจ็ดปั่นน้ำให้เป็นโตข้อที่แปดรูปหลังมังนาข้อที่เก้านั่งต้ยเสือคบกันข้อที่สิบน้ำพึงตาคมแล้วเนื้อแค้วสิบใบหอกยุ่มแต่คมแล้วยุ่มแต่คมหลับข้อที่สิบเอ็ดโตตายโตเต้นข้อที่สิบสองพายเฮอลองจอมน้ำข้อที่สิบสามแหวกยาแห้งแหวกเยื่อแห้งให้งูตื่นข้อที่สิบสี่ยิ้มโตตายขึ้นช่างเจอข้อที่สิบห้าหยอกเสือออกธรรมข้อที่สิบหกปล่อยให้ลืมโตเสียจ่องไกจัดการข้อที่สิบเจ็ดเอาหมักหินแลกแสงเขียวข้อที่สิบแปดยอบจนยอบโหนาข้อที่สิบเก้ารับไพ่วอดไพ่ตีตนต่อข้อที่เศร้าปิกพระแหลกเลือนแหลกเหลาแหลกตะวันข้อที่เศร้าเอ็ดจักแตนหลอกขับข้อที่สิบสองปิกพัตูป้อแมวข้อที่เศร้าสามหักดีไก่ป้อก็อยู่จำนะมันในเศร้าสามข้อข้อความซุนบูเปอว่านั่นอันสิบสามข้อนั่นเป็นหกข้อใหญ่มันในเป็นหกข้อเล็กมันนะเศร้าสามข้อข้อความซุนบูในเมื่อเหลียวในเปิ้นเอาเจ้าในการป้ายหมากมีค่ะก้นกะก้นขายใน เข่เข่งกันลองปุนตามากมี เมื่อกูปอกเมื่อเมื่อสิ้นก่อนในเปิ้นเอาเจ้าในการตึกซึก หิมวันหิมเมือง ตึกซึกตึกเสือค่ะ ใกล้การตัวเหลียวในเปิ้นเอามาเจ้าใน การมักมีการค้าขายค่ะ อันนี้เพราะว่าจากไรอมศพไรต้องแล้วก็ กำเผอหมอเจ้านะเจ้างานแพทย์โทงานเผอแพทย์โทงานมัน ไหวพิบเผอไหวพิบมันงานเผองานมันกำหมอเจ้าค่ะใกล้กะปอไรในพอจากอมศพไรในมีพรดี มีพรดีนำเต้ๆค่ะนะลอง โกนเฮาขาในพอมีปิญญา มีสายแรงปิญญา พอมีสติมีสมาธิ พอมีตังหูเนี่ย ตื้นขึ้นใหญ่เหมือสูง นะตื้นช้ำสะ กันนานกันค่ะเนาะ ใจมใจก็สติด้วย ถ่อมด้วยวนด้วยค่ะ มาสูงค่ะพ่อแม่พี่น้องเขาย้อนสู้เฮาอยู่ดีมีเงินห่างดีกึกปื้นกูก็กูคนค่ะมาสูงค่ะ